กลับมาพบกับวี่อีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy ค่ะ นะคะเราอยู่กันในช่วง willvyreview นะคะเราอยู่กันหน้าหน้าร้านยำไม่รู้เลยว่าเรามาเปิดคลิปกันตอนเรากินเสร็จแล้วกันทุกคน
ร้านโคตรยำสาขาสยามไม่ต้องไปกินไกลถึงห้วยขวางแล้วนะคะทุกคนที่สำคัญคนไม่เยอะมากไม่ต้องรอคิวด้วยชอบมากๆเลยพอมาถึงที่หน้าร้านนะคะพนักงานก็จะแจ้งว่าเมนูไหนหมดบ้างนะคะเราก็สามารถติ๊กเลือกสั่งหน้าร้านได้เลยที่ร้านโคตรยำนะคะมีเมนูให้เลือกเยอะมากนะคะแนะนำก็เด็กๆก็เป็นพวกยำแบบกุ้งสดกุ้งสุกยำแบบโคตรกุ้งที่ทั้งทั้งสุกทั้งไม่ทั้งไม่สุกอะไรเงี้ยมียำแซลมอนโคตรยำที่มันรวมทุกอย่างเลยก็มีนะทุกคนแล้วก็มีของเครื่องเคียงเป็นหมูสามชั้นทอดคือแบบเลิศมากอันนี้ the best แนะนำให้สั่งนะคะวิสั่งมานะคะเมนูแรกเป็นยำหมูยอไข่แดงเค็มคือเลิศมากเป็น the best ของวิเลยนะคะกับเมนูนี้นะคะแล้วก็มียำหอยแครงค่ะทุกคนคือหอยเขาขัดแบบสะอาดมากนะคะอร่อยมากวิสั่งน้ำยำแบบสูตรนัวมาค่ะทุกคนแล้วเขาก็มีการใส่ยอดมะพร้าวเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็เครื่องยำทุกอันเหมือนกัน อันนี้วิสั่งมาเป็นสองกุ้งนะคะก็คือทั้งกุ้ง อ่ากุ้งสดแล้วก็กุ้งสุกนะคะทุกคนวิสั่งมาทั้งหมดสามเมนูและก็มีเครื่องเคียงอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือหมูสามชั้นทอดนี่เองคือแบบเลิศมากและ the best กว่าหมูสามชั้นทอดคืออะไรกระเทียมเจียวของเขาคือต้องยกให้เลยเอามาตัดแก้เลี่ยนได้ดีมากๆนะคะทุกคน
เป็นขนมจีน ดูไข่แดงทุกคน ลูกเบลอเลยอ่ะ
อันนี้อะไรวะ
อืม
เห็ดเหรอ
ไม่ไหลบัวปะหรือว่าหน่อไม้
อืม
หน่อไม้หรือไหลบัวหรืออะไร
มันคืออะไรวะ มันคืออะไรนะวิวมันพูดไม่ได้อ่ะลืมเลย
อืม คืออะไรวะ
กินยัง
นึกไม่ออก
อืม
แต่ฝันแล้วเข้าอยู่
รสทุกจานนี่รสชาติเหมือนกันไหมวะ
อืม ดื้อนะ
หวานหวานเปรี้ยวๆอ่ะเฮ้ย
เปรี้ยวหวาน
อืม
ไม่มีเกิน แพนน่าจะกินได้นะไอเนี้ย
แต่แพ้ไม่กินปลาร้า
อืมเราเราอ่ะเราจัดเต็มเลย
น่าจะร้าไม่กินอ่ะ
เอาชิมของทอดทุกคน ของทอดดีปะ
กรอบเลย
อืมกินหน่อย อืม
นะคะ
ดู มากินกุ้งสด กุ้งเขาตัวใหญ่อยู่นะนะทุกคน อืม เราสั่งแบบน้ำลาแล้วก็แบบสูตรนัวทุกอัน เจอไหม
หัวปีมะพร้าวหัวปี
เป็นไงบ้าง อืม
ฮะ
เหรอ ยอดมะพร้าวยอดมะพร้าวหรือเปล่ายอดมะพร้าวอ่อน
ใช่ไหม
น่าจะมะพร้าวอ่อนนะ อืมน่าเป็นยอดมะพร้าวอ่อน
ใช่ไหม
อืมอืม น่าใช่พอแบบพูดคำว่ามะพร้าวขึ้นมา
ใช่ไหมอืม
โอเคมะพร้าวครับ
ใช่
เลิฟของทอดอ่ะ
ใช่หมูทอด
เนาะ อันนี้ดีมากทุกคนต้องสั่งนะ
หมูกรอบจะเยียวยาทุกอย่างไง
เหมือนมันเอามาตัดเลี่ยนได้อ่ะ
ใช่
อืม น้ำหมูยอที่เนี่ยเขาชิ้นใหญ่มากทุกคน
เออ
อือหือ ถ้าจริงมันไม่ได้กินกุ้งสุกให้เลย กุ้งสุกกับตัวใหญ่ สมราคาเขาราคาดี
อืมราคาดี
กระเทียมเจียวคือแบบ love เวอร์อะ นี่ใครกระเทียมเจียวดูสิ กระเทียมเจียวคือดี
กินแบบไม่มีสติ
อืม
พูดจริงอะ
ตอนแรกมันไม่ได้เผ็ดมาก พอกินไปเรื่อยๆอะ คือเผ็ดมากตอนเนี้ย
ไม่เท่าไหร่ ดูดูเผ็ดเนาะ
อืมเผ็ด
เหมือนได้อยู่
หนูยังไหวอยู่
เหมือนเผ็ด
อืมทำไมหน้าเล็กเร็ว
เออ
วิสควายคลินิกนะคะ
อ่ะ
ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไปทำเอง แล้วก็ไม่ได้มีทำคลิปด้วย เดี๋ยวพอสนิทกับหมอมากกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะทำคลิปให้ทุกคนดู
ตอนนี้เมื่อไหร่ทำไงให้สนิทกับหมอดีคะ
ก็ไปทำบ่อยๆ แผนต่อไปคือจะทำโบริ้วรอยทั้งหน้า
แล้วหมอบอกว่า
แล้วก็จบด้วยไฮฟู
แล้วหมอก็บอกว่าเออ
น่าจะเกินไปค่ะ
หมอของไปแปดพันแล้วกันนะน่าจะ
เหลือแต่เศษซากนะคะทุกคน เป็นไงบ้างเธอ เผ็ดไหม
ได้อยู่ค่ะ
แสงเออแสงวันนี้ยังพอได้ เออ
ได้อยู่
เออ เดี๋ยวไปสรุปนอกร้านให้ฟังนะคะทุกคน
หวานเปรี้ยวอย่างเงี้ย
อืม
ดี
แต่ว่าพอมันแต่ว่าเออมันตะวันหวานเปรี้ยวแต่ว่ากินไปเรื่อยมันเผ็ดนะ มันแอบเผ็ดเพราะดูพริกสิ
ใช่ แต่มันก็เป็นรสชาติของยำแหละมั้ง
ใช่รสชาติของยำอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ เหลือพริกจากเครื่องเคียงเยอะมากอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นยอดมะพร้าวเรารู้แล้วนะทุกคน
<laughs> เพราะว่า
อันนี้อันนี้
เออ
the best สุด
อันไหน
อันนี้ the best สุดของทอด
ดูสิคะเหลืออะไรบ้างอะ
กระเทียมเจียวคืออร่อยมาก สามอย่างนี้หล่อนชอบอันไหน
ก็ได้เท่ากันเพราะว่ารสชาติมันเหมือนกัน
น้ำน้ำ น้ำยำเหมือนกันหมดเลย
ใช่น้ำยำเหมือนกันหมด
ใช่ ต่างกันแค่ตัววัตถุดิบ
ว่าใครอยากกินแบบกุ้งอยากกินอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่หมูยอฉันชอบเพราะมันแบบมัน
ชอบหมูยอในความที่มันใหญ่
มันแบบใหญ่ มันกัดแล้วมันเต็มปากเต็มคำแล้วก็ไข่แดงเค็มก็คือแบบ
มันแน่นมันไม่ได้ บางร้านมันมาแบบหั่นแบบบางๆเป็น
เออ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทั้งหมด สี่ สี่อย่างเนาะ มียำสามอย่าง แล้วก็มีหมูสามชั้นกรอบนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวขนมจีน เบ็ดเสร็จก็คือ หกร้อยห้าสิบสอง บาทค่ะ ถือว่าราคาแบบโอเคเลยอะคนละสามร้อยกว่าบาทเออ
ก็ก็ไม่ได้แพงเออราคาเนี้ยแหละ
แล้วคุณ แล้วก็ไปดูเลยว่าจะ เขาเรียกอะไร ปริมาณยำ แล้วก็คุณภาพของสินค้าคือแบบเลิศมาก
อืม
เนาะ เป็นไง กินเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะประทับใจแต่ว่าหวาน <laughs> ไม่ชอบไม่ชอบหวาน
แอบหวาน เธอ เธอ เธอไม่ชอบกินหวานแต่ว่ารสชาติยำมันจะเป็นแบบหวานเปรี้ยวที่นี่นะคะเราสั่งเป็นแบบสูตรนัว
ใช่
แล้วก็เป็นล้าหมดเลยนะคะทุก
ก็ไม่ได้รู้สึกคอแห้งขนาดนั้นนะ
อืม
สุดนัวตอนแรกพี่ว่าแบบว่า
นึกว่ามันจะขนาด มันจะแบบผงชูรสเยอะ แต่ว่าก็ไม่นะคะทุกคน
เออ มันก็แห้งอยู่แต่มันก็ไม่ได้เยอะ <laughs> ตอนนี้
เออ นั่นแหละโอเคเรากินเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แสงได้อยู่เนาะ ก็มานั่งสรุปให้ทุกคนฟังนะคะ หลังจากกินร้านโคตรยำสาขาสยามเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดสามเมนูนี่ชอบเมนูไหนสุด ส่วนตัว ส่วนตัวน้ำยำมันเหมือนกันทุกร้านเอ้ย
ใช
เหมือนกัน่ทุกจาน
แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราจะชอบจะกินอะไรใช่
เนื้อสัตว์อะไรใช่ แต่ว่าส่วนตัวชอบยำหมูยอไข่แดง
ชอบ
ใช่ไหมชอบปะ
ก็ชอบเออ
เพราะว่ารู้สึกว่าหมูยอของเขาร้านเนี้ยคือชิ้นมันใหญ่นะคะแล้วไข่แดงคือให้เป็นลูกๆแบบว่าแบบจุใจมาก
อืม
แล้วก็ที่ the best เลยคือของเราคนสองคนคือหมูกรอบ
หมูกรอบ <laughs> หมูกรอบคือรส
แล้วแล้วแล้ว the best the best กว่าหมูกรอบคือกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวคือเลิศมากค่ะทุกคน
เออ
ก็คือแบบยังไงต้องสั่ง เพราะมันเหมือนมันแก้เลี่ยนได้ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่อร่อยอ่ะกรอบด้วย
ใช่ แล้ว
ลืมความอ้วนไปเลย
เออ ก็คือแบบกินแล้วไม่รู้สึกผิดเนาะ
ใช่
เออ แล้วก็ ก็คืออย่างที่พูดไป คุณภาพอาหาร คุณภาพสินค้า คือทุกอย่างก็คือแบบสมราคาเขาอะ
ใช่ใช่
ใช่ แล้วปริมาณมันไม่ได้น้อยกับราคาที่ ที่เราจ่ายไปก็ถือว่าคุ้มนะคะทุกคน
อืม
โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้วีด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เป็นกำลังใจให้วีด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปกับ willvyreview อ่ะ แล้วว่าเราจะไปรีวิวที่ร้านไหนก็ฝากติดตามกันด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย